สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายนงเข้าป่ามาเจอป่าบอนอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาเจอป่าบอนแบบ อยู่ในแปลงเดียวกันนี่ อยู่ในป่าเดียวกันนี่มีตั้งแต่อันบอนทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายนงไม่แน่ใจค่ะพี่น้องว่ามีชื่ออะไรมั่งนะคะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกยายนงหน่อย เพราะว่ามีหลายสายพันธุ์จริงๆค่ะพี่น้อง เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันแดงๆใบแดงๆนี่ชื่อว่าจั่งใดค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบเขียวนี่ค่ะนี่เป็นริ้วนี่ค่ะ สีเขียวมั่นนะคะ พี่น้อง ผู้ใดรู้จักบอกยายนงแน่ แล้วก็มีใบลายๆด่างขาวอีหยังนี่ค่ะ พี่น้องเนี่ย คือมันหลายสายพันธุ์มากค่ะพี่น้องยายนงไม่แน่ใจว่ามีเขาชื่ออะไรมั่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เนี่ยค่ะพี่น้อง ใครรู้ว่าชื่ออะไรมั่งช่วยบอกยายนงหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากช่วยบอกไอ้ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปยายนงให้หน่อยค่ะ เพราะว่ายายนงก็ยังไม่เก่งเรื่องบอนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากถามพี่น้องใครรู้ก็ช่วยบอกทีว่าเขาชื่ออะไรมั่งแต่ละสายพันธุ์ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ มีบอนด่างมีบอนสีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ เขาปลูกผสมกันค่ะพี่น้อง ในในป่านี้เขาจะน่าจะปลูกรวมกันนะคะเนาะ หรือว่ามันแบบผสมพันธุ์กันหรือมันกลายเป็น มันกลายพันธุ์หรือเปล่ายายนงก็ไม่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ค่ะยายนงก็ไม่รู้จักชื่อเป็นที่แน่นอนเพราะว่าเป็นดูในนั่นแล้วก็ไม่จำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรมั่งเนาะจ้ะเนาะ บางทีก็ใบไม่เหมือนบางทีก็สีไม่เหมือน บางบางครั้งก็อยู่ก็เลยไม่กล้าบอกชื่อไม่กล้าเอ่ยชื่อว่าเขาชื่ออะไรมั่งเนี่ยค่ะ เพราะว่าชื่อของบอนก็มีเยอะแยะมากมายเลยจนจำไม่ได้เนาะจ้ะเนาะค่ะนะคะพี่น้องเขาก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นค่ะ มีแต่ลายสวยๆ ส่วนมากจะเป็นสีเขียว แล้วมีใบแดงน่ะ มีชื่ออะไรใบแดงๆนะคะเนาะกออีกกอหนึ่งเนี่ยอยู่รวมกันนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจไม่ไม่มั่นใจว่าเขาชื่ออะไรมั่งเนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ใบมนใบยาวใบผิวใบด่างใบกระดูกขาวกระดูกแดงกระดูก เขียวมีหมดเลยค่ะพี่น้องอยู่ในที่เดียวกันนะคะ ผสมกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกยายนงหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ช่วยบอกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ